เมื่อเพื่อนในห้องเกิดท้องขึ้นมา วัยรุ่นจะมีคำแนะนำเพื่อนอย่างไร ไปสอบถามกันที่ตลาดนัดหัวมุม Market and More กันเลยครับ
บอกผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ช่วยแก้ปัญหาด้วยอะค่ะ ก็กลัวนะ แต่คือแบบมันก็ดีกว่าเอาเด็กออก
บอกผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ก็จะช่วยเราแก้ปัญหา ปรึกษาพ่อแม่ คุณครูก็ได้ ก็อาจจะมีแบบเสียการเรียนบ้าง เพราะว่าต้องหยุดต้อง drop ไปคลอดอะค่ะ ถ้าเกิดเขาผิดพลาดขึ้นมา ก็ให้คำแนะนำเขาอะค่ะ เป็นกำลังใจให้เขา
ให้ไปบอกผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าไปเอาเด็กออกหนูว่ามันบาปอะพี่ ใช่ค่ะ การคึกคะนองแล้วก็การไม่ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องถามเพื่อนก่อนเอาที่เพื่อนสบายใจที่สุดนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่บอกท่านก็จะสบายใจที่สุด เพราะว่าไม่มีใครรักเรามากกว่าคุณพ่อคุณแม่ละค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสุดท้ายเขาจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอ เข้าใจว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ วันนี้ไม่ได้มีแค่ความสนุก เราต้องคิดถึงอนาคต คิดถึงคนที่เลี้ยงดูเรามา
ปรึกษาผู้ใหญ่ดีกว่าค่ะ การที่เราทำแท้งจะมีบาปไปตลอดชีวิต ปรึกษาผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่า ก็ทำให้เราแบบมีทางออกที่ดีค่ะ ถ้ามันพลาดไปแล้วควรจะเก็บเด็กเอาไว้เพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เป็นตัวเราที่ทำชีวิตของเราเองค่ะ
บอกผู้ใหญ่ค่ะ ปัญหามันมีวิธีแก้ไข บอกคนที่เขาแบบผ่านโลกมามากกว่าเราดีกว่า
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไปบอกผู้ใหญ่ที่ดูแลค่ะ ผู้ใหญ่มีประสบการณ์มากกว่า สามารถให้คำปรึกษาและคำแนะนำที่ดีกว่าค่ะ
รักคืออะไร